นะคะเดือนตุลาคมปี 2518 เนี่ยเรามีการเปิดคอร์สรับลูกศิษย์รุ่นใหม่นะคะในวันที่ 26 ตุลาคม เป็นคลาสที่เรียนแค่ 1 วัน ถ้าคุณอยากศึกษาในเรื่องของโหงวเฮ้งแบบเบื้องต้นนะคะ เป็นลูกศิษย์นอก
สอนอะไรบ้างอะคะ
สอนอะไรบ้างใช่ไหมคะคือหนึ่งเลยนะสอนว่าคุณเนี่ยจะดูคนออกได้ภายใน
อืม
1 วัน โดยมองจากโครงหน้าใบหน้านะ
ค่ะ
และรู้ว่าคนคนนี้เขาจะมีเรื่องราวของการเงินเป็นอย่างไร
โอ้
ความรักเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
และลักษณะนิสัยของเขาเป็นอย่างไร โดยดูจากใบหน้า
อืม
และการสอนของสำนักเราเนี่ยนะคะจะเน้นในเรื่องของคนจริงนะคะไม่ใช้
ค่ะ
AI
อา
เป็นเคสจริงคนจริงใช้ได้จริง ดังนั้นสำนักเราคือ original ถ้าคุณอยากรู้ว่าเฮ้ยโหงวเฮ้งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียนกันยังไงอะค่ะคุณต้องมาที่นี่นอกจากได้รู้ว่า ลักษณะโครงหน้าทั้ง5ธาตุแล้ว คุณยังได้รู้ว่าลักษณะคิ้วแบบไหนเป็นคิ้วที่ดี ตาแบบไหนดีหรือไม่ดี
อืม
แล้วคุณจะได้รู้อีกอย่างหนึ่งคือว่าจะเลือกคนแบบไหนที่จะตอบโจทย์งานของคุณอย่างเช่น พนักงานขายจะเลือกยังไง
ค่ะ
หรือคนที่ต้องการคนที่แบบไลฟ์สดการแสดงออกต้องไลฟ์ยังไง หรือคนที่เป็นนักตรวจสอบต้องใช้ยังไง
อืม
ถ้าคุณทำธุรกิจควรมาเรียนอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ แล้วมี role play ด้วยไหมคะซินแส role play ให้ดูว่าแบบคนนี้เป็นแบบนี้ลักษณะอย่างนี้แล้วก็เหตุการณ์ยังไงเกิดขึ้น
ก็คือเอาคนมาสาธิตแล้วก็วิเคราะห์ให้เห็น
ในคลาส ค่ะ
ในห้องเรียนนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คลาสของเราเนี่ยทำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้วิชาในการพยากรณ์หรือการอ่านคนจริงๆเนี่ยมันจะไม่เข้าถึงวิชาโหงวเฮ้งดังนั้นคุณจะได้เห็นการใช้วิชาโหงวเฮ้งแบบจริงใจแบบชัดเจนโดยที่ทุกคนที่มาเรียนไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแล้วเราวิเคราะห์กันจริงๆให้เห็นแบบนั้นเลยค่ะ
โอ้ยสุดยอดมากซินแสอยากเรียนแล้วอะค่ะต้องจองที่ไหนคะ
สามารถจองได้ที่เฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งนะคะกับบ้านเขียวที่แอด ตรงฟาง31คลาสเรียนอยู่ที่ 6,900 บาทรีบมาเรียนเลยนะคะเพราะราคาปกติ 15,900 บาทค่ะ
โอ้โหวันนี้ลดสุดๆเลยนะคะซินแส
แน่นอนค่ะเพราะว่าคนเราทำธุรกิจนะคะไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะคะการทำธุรกิจก็ยังทำกับคนอยู่ต่อให้โลกมี AI หรือคนปลอมนะคะแต่เราต้องติดต่อคนจริงๆในการทำธุรกิจเพราะสุดท้ายแล้วคนคือการตัดสินใจเราดูคนออกบอกคนได้แล้วบริหารคนเป็นธุรกิจเรา success สำนักเราเรียนคลาสจริงของจริงเพื่อตอบโจทย์คนจริงๆต้องมาเรียนค่ะ
โอเคค่ะแล้วมาเรียนกันนะคะ